วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี วันนี้เป็นวันที่ 18 สิงหาคม 2563 ตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงเวลา 18 นาฬิกาแล้ว ใกล้จะถึง 6 โมงแลงแล้ว 19 นาฬิกา 1 ทุ่มก็จะไปสวดมนต์ทำวัดวันนี้ญาติโยมก็มาจำศีลมาถือศีล มารักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา พ่อขาวแม่ขาวประพฤติวัดปฏิบัติธรรมวันนี้เป็นวันพระใหญ่ เป็นวันศีลใหญ่ คนสมัยโบราณส่วนใหญ่นี่จะเรียกว่าวันศีลตั้งแต่พ่อแม่เรา สมัยใหม่นี่เรียกว่าวันพระ หรือว่าวันพระนี่เรียกได้หลายๆวัน บางท่านบางคน ทางภาคอีสาน คนลาวคนอีสานเรานี่เรียกว่าวันข้าลำก็ได้เรียกว่าวันศีล อะไรประมาณนี้แหละ บางท่านบางคนญาติโยมก็เรียกว่าวันธรรมสวนะก็ได้วันฟังเทศน์ฟังธรรม หรือเรียกว่าวันทิพย์ก็ได้ วันทิพย์ก็คือพวกกายทิพย์ สิ่งที่มองไม่เห็นล่ะด้วยตาเนื้อเนี่ย มองเห็นด้วยตาทิพย์ แต่มองตาเนื้อเนี่ยไม่เห็นจึงเรียกว่าวันทิพย์เนี่ยพวกกายทิพย์จะลงมาตรวจโลก วันพระวันเจ้า ผู้ที่เป็นลูกเป็นหลาน ดูแลบิดามารดาดีไหมเนาะอะไรประมาณนี้แหละ แล้วได้อนุเคราะห์สงเคราะห์สมณะชีพราหมณ์ไหมเนาะ จะลงมาตรวจโลกที่กล่าวไว้ในตำรา ถ้าเห็นญาติเห็นโยม ทำบุญสุนทรทานเห็นญาติเห็นโยมอนุเคราะห์สงเคราะห์สมณะชีพราหมณ์ เห็นญาติเห็นโยม ปฏิบัติ อุปถัมภ์อุปถากพ่อแม่ดีนี่ กายทิพย์หรือว่าเทพพระเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลายหมู่มวลเทพเจ้าทั้งหลายก็ดีอกดีใจ ก็จะนำข่าวสารนี้ ไปบอกไปกล่าว ไปอนุโมทนา อยู่สวงสวรรค์นู่น ให้หมู่มวลเทพเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลายได้อนุโมทนาชื่นชมยินดี ด้วยกัน เขาก็จะดีใจ อันนี้ได้กล่าวไว้ในตำราอาตมาก็จำได้นิดๆหน่อยๆที่กล่าวไว้ในตำรา แต่ว่า ถ้ามาตรวจดูโลกมนุษย์แล้ว ไม่ค่อย คนในโลกมนุษย์นี่ไม่ค่อยได้ทำบุญสุนทรทานไม่ค่อยได้ ดูแลบิดรมารดา อะไรประมาณนี้ หมู่มวลเทพเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลายก็จะน้อยอกน้อยใจแล้วบัดนี้ <laughs> เศร้าใจ กลับไปด้วยความเศร้าใจอะไรประมาณนี้แหละ อันนี้ ฟัง แล้วก็คิดพินิจพิจารณาให้ดี วันศีลวันพระจึงเป็นวันที่พิเศษ ท่านทั้งหลายเป็นวันที่พิเศษมาก ส่วนมากคนเห็นผีก็จะเห็นวันพระ คนเป็นบ้าก็จะเป็นบ้าวันพระเด้ใช่ไหม เคยได้ยินไหมล่ะไก่หอดวันพระแล้วเด้นะเห็นบ่ของขึ้นบ่วะ ไก่หอดวันพระเด้เห็นบ่มันสิเป็นบ้าเด้ คนเป็นบ้าปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อก็จะเป็นวันพระแหละท่านทั้งหลายสังเกตดูได้ จึงเป็นวันที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นวันที่พิเศษหน่อย ฝนตกก็จะตกวันพระส่วนใหญ่ ตกแรงนะตกวันพระนะตกแรง ทางประเทศอินเดียเนี่ย น้ำฝนนี่เขาถือว่าเป็นน้ำตาของเทวดาปลื้มปิติ เห็นญาติเห็นโยมทำบุญสุนทรทานน้ำฝนก็จะไหลลงมา อันนี้เป็นความเชื่อ ฟังไว้ก็จะเป็นการดีไม่เสียหายดอก แต่ก็อย่าเพิ่งเชื่อเดี๋ยวจะเป็นการงมงาย แล้วก็อย่าเพิ่งปฏิเสธว่าไม่เชื่อ แต่ว่าถ้าเชื่อได้ก็จะดีเด้ เชื่อบาปเชื่อบุญนี่ไม่เสียหายหรอกเชื่อว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีชาตินี้ชาติก่อนมีเราจึงไม่ได้ประมาท เมื่อเราไม่ได้ประมาทแล้วเราก็จะได้ดิ้นรนเก็บเกี่ยวสัมภารธรรมคุณงามความดีมาประดับจิตมาประดับใจของเรา ให้จิตใจของเรานั้นผ่องใสให้จิตใจของเรานั้นมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ไปได้ ด้วยอาศัยบุญกุศลคุณงามความดีอาศัยการประพฤติการปฏิบัติอาศัยการให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาสวดมนต์เจริญเมตตาภาวนา อันนี้เป็นอาหารใจ เป็นผ้าห่มของใจ เป็นความรู้สึกดีๆภายในจิตภายในใจของเรามโนบุพังขมาธรรมามโนเสขามโนมายา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ วันนี้เป็นวันพระเป็นวันศีลใหญ่ เป็นบุญข้าว ประดับดินด้วย บุญข้าวประดับดินบุญข้าวสาก ภาคอีสาน คนลาวคนภาคอีสานเรานี่ก็จะเข้าใจดีรู้ดี วันนี้ว่าเป็นวันสำคัญมากที่สุดก็ว่าได้ ในช่วงเข้าพรรษาถือว่าเป็นวันสำคัญมากวัน จะมีหลายวันวันออกพรรษาวันเข้าพรรษาอาสาฬหบูชาวิสาขบูชาอะไรหลายๆวันนั่นแหละเป็นวันสำคัญที่สุด วันนี้ก็เป็นวันที่สำคัญด้วยเป็นบุญข้าวประดับดินนะถ้าจำไม่ผิด บุญข้าวสากบุญข้าวประดับดินนี่แหละอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ ต่อไปก็จะ ใกล้จะออกพรรษาแล้ว วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี ที่ญาติโยม ได้มาถ่าย ให้ญาติธรรมทั้งหลายได้อนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดี ถือว่าเป็นโอกาสดีช่วงนี้ก็ประมาณเวลาวันนี้เป็นวันที่18สิงหาคม อีกไม่นานก็จะ18นาฬิกาแล้ว ประมาณ19นาฬิกาวันนี้ก็จะไปสวดมนต์ ไปทำวัดเจริญเมตตาภาวนาพาญาติพาโยมประพฤติวัดปฏิบัติธรรมเพราะว่าก็มีญาติโยมมาจำศีล พ่อขาวแม่ขาว มาถือศีล อุโบสถศีลมารักษาศีลแปด เมื่อเช้านี้ก็มีญาติโยมหลายท่านหลายคนที่มาทำบุญ เพราะว่าเป็นวันพระใหญ่ เป็นบุญเป็นประเพณี อันดีงามที่สืบๆกันมา รำลึกนึกถึง บุญกุศลคุณงามความดีรำลึกนึกถึงบรรพบุรุษทั้งหลายรำลึกนึกถึงผู้มีบุญมีคุณทั้งหลายเป็นบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้มีบุญมีคุณทั้งหลาย หลายๆอย่างนะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี ช่วงเช้าๆก็ไม่ได้มาถ่ายบรรยากาศเนาะ เพราะว่า ญาติโยมที่มาถ่ายอาตมา มาถ่ายภาพและเสียงให้ท่านทั้งหลายอนุโมทนาให้ท่านทั้งหลายได้ดูได้ชมได้ฟังกัน เขาก็จะว่างวันเสาร์วันอาทิตย์ส่วนมาก วันว่างวันเสาร์วันอาทิตย์ ถ้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็จะทำงาน เพราะว่าทำงานราชการ บางท่านบางคนก็อาจจะไม่รู้ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากดอก ก่อนหลับก่อนนอน ขอให้เราท่านทั้งหลาย พยายาม ให้มีเวลา สวดมนต์ทำวัด เจริญเมตตาภาวนาดูจิตดูใจของตนเอง แล้วก็แผ่เมตตาให้แก่ สรรพสัตว์สรรพวิญญาณทั้งหลายเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ก่อนที่จะแผ่เมตตาให้บุคคลอื่นเราก็ต้องแผ่เมตตาให้ตนเองซะก่อนเรียกว่าอหังสุขิโตโหมินี่ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข ถ้าเรามีความสุขแล้วเราถึงจะมอบความสุขให้คนอื่นได้ ถ้าเรามีเงินแล้วเราถึงจะมอบเงินให้คนอื่นได้ถ้าเราไม่มีเงินเราจะมอบเงินให้คนอื่นได้ยังไงเพราะว่าเราไม่มีอันนี้ก็เหมือนกันเราต้องมีความสุขเสียก่อน ค่อยจะสามารถมอบความสุขนั้นได้ ให้คนอื่นได้อะไรประมาณนี้แหละ เหมือนกับที่อาตมาว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนนี่แหละเป็นที่พึ่งของตนนะ สุภาษิตที่ได้ยกขึ้นมาให้ท่านทั้งหลายได้ฟังว่าอัตตาหิอัตโนนาโถนะ ตนเป็นที่พึ่งของตนอันนี้มันก็ใช่อยู่แต่ว่าความหมายยังไม่ลึกเท่าไหร่ คำว่าตนเป็นที่พึ่งของตนนั่น ก่อนที่ตนจะเป็นที่พึ่งของตนได้ตนต้องมีธรรมเสียก่อน ตนต้องมีศีลมีธรรมเป็นที่พึ่งเสียก่อนมีธรรมะพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเสียก่อน เหมือนกับตอนเราเป็นเด็กเป็นอะไรเราก็ต้องมีพ่อแม่เป็นที่พึ่งใช่ไหม อาศัยพ่ออาศัยแม่สอนวิธีการกินการเดินการนั่งการไปการมา ถ้าไปลงร่ำโรงเรียนก็ต้องอาศัยครูบาอาจารย์เสียก่อน อาศัยครูบาอาจารย์หัดให้เขียนหัดให้อ่านอะไรประมาณนี้แหละท่านทั้งหลาย เมื่อเราเขียนอ่านออกได้แล้วเราก็จะเป็นที่พึ่งของเราได้ เราต้องมีที่พึ่งซะก่อนได้ไม่ใช่ว่าเราจะเป็นที่พึ่งของเราโดยตรงเลยอันนั้นมันไม่ได้ เราต้องมีที่พึ่งซะก่อนที่พึ่งของเราก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่พึ่งของเราก็คือบิดรมารดาครูบาอาจารย์ผู้มีบุญมีคุณทั้งหลาย ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่เรานั่นแหละ พอเรามีความรู้แล้วเราก็จะเป็นที่พึ่งของตนเองได้ แล้วก็เป็นที่พึ่งของบุคคลอื่นได้นี่แหละต้องมีความเข้าใจอย่างนี้ ท่านทั้งหลาย วันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นวาสนาเป็นบารมี อาตมาก็ไม่ได้มีอะไรหรอกมีแต่อัตธรรมนี่แหละ ถ้าจะพูดถึงโชคลาภ เราก็ วันที่1วันที่16แล้วก็แล้วไป แต่ว่าอันนี้ก็คงจะฟังได้นานอยู่หรอก คงจะเอามาฟังได้นานอยู่หรอกคงจะเป็นประโยชน์ไปได้นานอยู่หรอกท่านทั้งหลาย ยังไงโชคลาภก็ใกล้ถึงวันนู้นเนี่ย บางท่านบางคนก็มีโชคมีลาภเนาะที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ บางท่านบางคนก็ไม่มี อันนี้มันก็เป็นเรื่องของบุญของวาสนาที่ได้เคยบอกเคยกล่าวเคยเล่าเคยแจ้งให้ท่านทั้งหลายได้ฟังอยู่ตลอดไม่เคยขาด ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจังความไม่เที่ยง มีแต่ความไม่เที่ยงแท้แน่นอนล่ะในโลกนี้ เดี๋ยวก็สว่างเดี๋ยวก็มืดแบบนี้แหละ เดี๋ยวก็สว่างเดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็สว่างเดี๋ยวก็บาปเดี๋ยวก็บุญเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ปิดเดี๋ยวก็เปิด มันจะเป็นอยู่อย่างนี้แหละท่านทั้งหลาย ทุกสิ่งทุกอย่างไม่แน่ไม่นอน ยังไงก่อนหลับก่อนนอนก็อย่าลืมเด้อท่านทั้งหลาย ปฏิบัติสวดมนต์ภาวนา สวดมนต์ภาวนาไม่ได้ก็กราบหมอนลงใจก็ระลึกนึกถึงรูปพระพุทธเจ้าระลึกนึกถึงคุณศีลคุณธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ว่านะโมสามจบก็ได้นะโมแล้วก็กราบลงก็ได้อรหังสัมมา ก็ได้ ถ้าบางท่านบางคนไม่เก่งหนังสือหนังหา ก็กราบลงก็ได้ แล้วก็นั่งสมาธินิดนึงก็ได้ยังดี บางคนก็ไม่เก่งเรื่องสมาธิไม่รู้จักวิธีที่จะทำสมาธิจะทำแบบไหน ก็นั่งหายใจเข้าพุทก็ได้หายใจออกโทก็ได้พุทโธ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 ไปเรื่อยแบบนี้แหละ หรือว่านั่งไม่ไหวก็หาเก้าอี้มานั่งก็ได้ นั่งธรรมดานั่งกับพื้นไม่ไหว ก่อนหลับก่อนนอนเนี่ยแหละหรือว่า ต้องขออภัยถ้าพูดแบบนี้ขี้เกียจนั่งก็นอนเอาก็ได้ นอนก็ดีเหมือนกันนะอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนปฏิบัติได้ทุกอิริยาบถต้องเข้าใจแบบนี้ แต่ว่าถ้านั่งได้ก็จะเป็นการดีแรกๆนอนก็นอนดูลมหายใจหายใจเข้าพูดหายใจออกโทหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้แบบนี้แหละค่อยเป็นค่อยไป ส่วนมากคนปฏิบัติไปได้ง่ายนี่ ก็คือตาสีตาสานะท่านทั้งหลายไม่ค่อยมีความรู้หรอก ไม่ค่อยเก่งทางศีลทางธรรมหรอก เข้าใจไหม ถ้ามีความรู้มากๆนี่ปฏิบัติไปยากนะบางคนดอกว่า บางคนไปร่ำไปเรียนไปศึกษามามากนี่ปฏิบัติไปยากนะท่านทั้งหลายเพราะว่ามันรู้มาก มันเป็นความจำนะส่วนใหญ่ไม่ใช่ความจริง จำมาอะไรประมาณนี้แหละ อ่านตำราท่องมามากนะแต่ว่าไม่ค่อยได้ลงมือปฏิบัติ มันรู้มากนะ ความรู้มันเกินพิกัด มันก็ไปได้ยากเหมือนกัน นี่แหละท่านจึงเปรียบว่าคนเราเกิดมาไม่เหมือนกันอุคติตัญญูผู้มีปัญญาดีเลิศวิปจิตัญญูผู้มีปัญญาค่อนข้างดีเนยยะผู้มีปัญญาพอใช้ปทัปปรมะผู้มีปัญญาสาม บางคนก็ฟังเทศน์ฟังธรรม ไม่กี่ครั้งสามารถเข้าใจธรรมได้ไวบางคนฟังทั้งบางคนก็ฟังบ่อยๆก็สามารถเข้าใจในธรรมได้บางคนก็ฟังไปนานๆ ประพฤติปฏิบัติไปด้วยก็สามารถเข้าใจในธรรมได้รู้เห็นได้ บางท่านบางคน ก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจได้เพราะว่าเกิดมามืด เมื่อไปก็มืดนะเป็นวาระกรรมปิดบังเอาไว้ แต่ว่าจะอะไรก็ตามท่านทั้งหลายทำดีๆกว่าดวงดี วาสนาก็คือการสั่งสมอบรมนี่แหละ สั่งสมอบรมวันละนิดวันละหน่อยมันก็หลายจากของน้อยจะเป็นของมากจากของเล็กจะเป็นของใหญ่ได้ไม่มีก็ทำให้มีไม่เกิดก็ทำให้เกิดไม่เป็นก็ทำให้เป็น คนเราฝึกได้ แม้แต่ช้างเขายังเอามาฝึกได้เลย ช้างเขายังเอามาฝึกได้ลิงเขายังเอามาฝึกได้เลย ใช่ไหมท่านทั้งหลายนะพินิจพิจารณาให้ดี สิ่งที่อาตมาได้พูดออกไปนี่ล้วนแล้วแต่เป็นอรรถเป็นธรรม ธรรมะ บางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ถูกใจของเรา เพราะว่าธรรมะคือความถูกต้องนั่นเองอาจจะไม่ถูกใจ บางทีความถูกใจของเราอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้ บางทีความถูกใจอาจจะไม่ถูกต้อง บางทีความถูกต้องอาจจะไม่ถูกใจเราก็ได้อันนี้ขอให้ท่านทั้งหลายได้ฟังด้วยใจเป็นกลาง ผู้ใดทำใจถึงความเป็นกลางผู้นั้นจะพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง วันนี้เป็นวันธรรมสวนะเนาะเป็นวันฟังเทศน์ฟังธรรม ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลแล้วญาติโยมท่านทั้งหลายเอ๋ยที่ได้ฟังธรรมะ เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจของเรา เป็นน้ำให้แก่ต้นไม้ เป็นกล้วยไม้ที่ไปประดับ ต้นไม้มีแต่ความสวยงามไม่ทำให้ต้นไม้นั้นตายเด้ ไม่ทำให้ต้นไม้ตาย นี่ท่านทั้งหลาย อาตมาก็พูดไปตามภูมิอรรถภูมิธรรมที่ได้ศึกษาได้ประพฤติได้ปฏิบัติมา ได้ฟังได้ยินจากครูบาอาจารย์มาก็เอามาพูดให้ญาติโยมฟังก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย เอาล่ะเห็นสมควรแก่เวลาข้าพเจ้า อาตมาขออ้างอิงพระรัตนตรัย บุญกุศลคุณงามความดีทั้งหลายที่ญาติโยมท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมาขอบุญนี้จงเป็นแสงสว่าง นำพาดวงจิตชีวิตท่านทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย เจริญโดยทรัพย์ยศไมตรีจิตมิตรภาพด้วยความรักความอบอุ่นด้วยความปรารถนาดีความสามัคคีจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน